รูปร่างหน้าตาการแต่งก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ของแต่งปืนก็จะใส่ลำกล้อง ก็จะนี่ใส่เป็นตัวนี้ครับ กิบหน้า ปลายกระบอกปืน แล้วก็กันลื่น แล้วก็แม็กเจ็ดสิบห้า กิบหลัง แล้วก็ใส่ตัวยึดกริปไปด้วย ก็พันท้าย สโคปก็แล้วแต่ทุกคนจะถนัดเลยนะครับ การจูนปืนก็จะตามนี้เลยนะครับ โอเค เราเข้ามาหน้าในโหมด อ่า ห้องซ้อมยิงปืนกันนะครับผม เราจะมาดูกันเนาะว่าความนิ่งจะเป็นยังไงบ้าง ฮ่าฮ่า เอาเรื่อง ก็ได้อยู่นะ สำหรับผม ผมว่าผมได้อยู่นะ อืม หลุดไปเถอะ ถ้าเล่นบิวนี้เวลายิงนี่ต้อง อ่า ดึงมือลงมานิดนึง เพราะว่าปืนค่อนข้างดีดขึ้นข้างบนเนาะ โอเค เราไปลุยกันในสนามจริงกันดีกว่าว่าบิวนี้ของ KC สิบเจ็ด จะเป็นยังไงในเกม Delta Force กับสายหมอ ผมจะเล่นเป็นของ อ่า ในตัวของ Toxic นะครับ หมอหญิง Let's go
Smoke barrage ready.
โอ้ไอ้สัส เดี๋ยวเริ่มใหม่แล้วกันนะครับ
เป้าหมายทั้งหมด